สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆ เก่งแล้วก็ดีได้กว่าเมื่อวานนี้แน่นอนนะครับเพื่อนๆติดตามรับชมรับฟังช่องปั้นพอร์ตหุ้น ขอให้สติปัญญาในหุ้น ของเพื่อนๆนะครับพอกพูนขึ้นในแต่ละวันนำมาซึ่งความสุขความเจริญนะครับ ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นสังคมสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้ก็ มีไอเดียมานำเสนอนะครับสำหรับการเป็นมหาเศรษฐีหุ้นด้วยฝีมือตนเองนะครับวันนี้ก็จะได้นำเสนอหุ้นนะครับ อินทรนะครับอินทรประกันภัยนะครับ รับประกันวินาศภัยทุกประเภทนะครับหุ้นตัวนี้ราคาปิดตลาดเมื่อวันที่ 20 เนี่ย นะครับตอนนี้ตอนเช้าวันที่ 21 นะครับตอนนี้ก็ทำคลิปออกมา ให้เพื่อนๆนะครับไว้เป็น หลักฐานนะครับว่าหุ้นตัวนี้นะครับเขานะครับจ่ายปันผลอยู่ที่ 13% นะครับฉะนั้นแล้วกลยุทธ์ลงทุนหุ้นอย่างไรได้กำไรตั้งแต่ซื้อเนี่ยเพื่อนๆซื้อหุ้นตัวนี้ปุ๊บเนี่ย มีกำไรอยู่ในมือก่อนเลย 13% นะครับ แล้วคราวนี้นะครับผมมานำเสนอไอเดียกับเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจก็อาจจะลองพิจารณาใต้คลิปนะครับ1ก็คือผมนะครับตั้ง TP ในหุ้นตัวนี้ไว้ ที่ 30% นะครับ หมายความว่าถ้าณราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับหุ้นตัวนี้อยู่ที่ 73 บาทนะครับมีโอกาสที่ราคานะครับจะปรับขึ้นไปนะครับ จะปรับขึ้นไปสัก100 บาทอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือตั้งเป้าไว้นะครับเล่นๆแบบสบายๆนะครับตามกลยุทธ์นะครับ2ก็คือเรื่องของกรอบราคาที่จะเข้าซื้อหุ้นตัวนี้นะครับก็คือไม่ควรจะซื้อหุ้นตัวนี้เกิน80 บาทนะครับในการลงทุนหุ้นตัวนี้นะครับถ้าท่านซื้อถึงลงทุนในหุ้นตัวนี้ในราคานะครับ80 บาทเนี่ยนะครับก็จะได้รับปันผล 12% นะครับหุ้นที่จ่ายปันผลระดับ 12% หาไม่ง่ายนะครับในตลาดหลักทรัพย์ไทยเรานะครับโดยเฉพาะหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีๆนะครับอันนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับพิจารณา ตัดสินใจซื้อขายหุ้นตัวนี้ได้ด้วยตนเองนะครับผมก็เป็นแต่เพียงผู้นำเสนอนะครับ ข้อ 3 ก็คือระยะเวลาซื้อถือลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ระยะเวลาในหุ้นตัวนี้นะครับอาจจะไม่นานนะครับก็จะอยู่ ราวๆภายใต้นะครับภายใต้ กรอบระยะเวลาประมาณ2เดือนนะครับเพื่อนๆ ก็หุ้นตัวนี้นะครับ กรอบระยะเวลาที่จะซื้อถือลงทุนในหุ้นตัวนี้อยู่ราวๆ2เดือนนะครับ2เดือนแต่อัตราผลตอบแทนที่เราสามารถที่จะ ได้แน่ๆจากหุ้นตัวนี้ก็คือ 13% ณ ราคา 73 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ราคา 73 บาท 75 บาทอย่างนี้นะครับ ถ้าได้ราคา 80 บาทก็มีอยู่ในมือแน่ๆละ 12% นะครับ ส่วนเพื่อนๆจะได้ 30% หรือไม่ อันนั้นก็ รอให้นะครับตลาดเฉลยนะครับผลลัพธ์ออกมา เราก็เพียงรอรวยนะครับ รอให้เป็นเย็นให้ได้นะครับ อันนี้ก็คือกลยุทธ์นะครับที่ เพื่อนๆติดตามรับชมรับฟังก็สามารถที่จะเป็นมหาเศรษฐีหุ้นได้ด้วยตนเองนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ลองพิจารณาใต้คลิปนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีและมีความสุขในโลกแห่งการลงทุนสวัสดีครับ